แสงแดดประเทศไทย ตัวร้ายทำลายผิวที่หลายคนมองข้าม รู้ไหมว่าปัญหา ฝ้าแดด ไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่เรามองข้ามได้เลย แสงแดดอันร้อนแรงของบ้านเรานี่แหละตัวการสำคัญที่ทำให้ผิวสวยๆของเราต้องเผชิญกับปัญหาฝ้ากวนใจ ซึ่งเกิดจากการที่ผิวผลิตเม็ดสีเมลานินออกมามากเกินไปเพื่อปกป้องตัวเองจากรังสี UV นั่นเอง ทำไมฝ้าแดดถึงเป็นปัญหาใหญ่ ลองนึกภาพตามว่าผิวเราต้องเผชิญกับรังสี UV ที่สูงลิ่วตลอดทั้งปี นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้คนไทยจำนวนมากต้องทนทุกข์ทรมานกับปัญหาฝ้าเรื้อรัง Romrawin Clinic ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามได้ออกมาให้ความรู้และเคล็ดลับดีๆในการรับมือกับฝ้าแดดอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้เราทุกคนมีผิวที่กระจ่างใสอย่างยั่งยืน เข้าใจให้ลึกซึ้ง ฝ้าแดดเกิดขึ้นได้อย่างไรในสภาพอากาศเมืองไทย ฝ้าแดดเกิดจากการกระตุ้นของรังสี UV โดยเฉพาะ UV ที่ส่งผลต่อเม็ดสีเมลานินอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนอกจากแสงแดดแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งเสริมให้ฝ้าเกิดใหม่หรือเข้มขึ้นได้อีกเช่น ความผันผวนของฮอร์โมน เช่นการใช้ยาคุมกำเนิด ความร้อน สภาพอากาศที่ร้อนจัด ความเครียด ภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพผิว แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แม้แต่แสงจากหน้าจอก็มีผล รู้หรือไม่ ฝ้ามีหลายชนิด โดยทั่วไปแล้วฝ้าแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ ได้แก่ ฝ้าตื้น สีเข้มขอบชัดอยู่ในชั้นหนังกำพร้า ฝ้าลึก สีอ่อน อมม่วงรักษายากอยู่ในชั้นหนังแท้ ฝ้าผสม เป็นการรวมกันของฝ้าตื้นและฝ้าลึก การดูแลรักษาฝ้าแต่ละชนิดจึงแตกต่างกันไป 6 เคล็ดลับเด็ด ดูแลผิวให้รอดพ้นจากฝ้าแดด ชบ Romrawin Clinic แม้แดดจะแรงแค่ไหนเราก็สามารถปกป้องผิวของเราได้ มาดู 6 เคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยลดความเสี่ยงและชะลอการเกิดฝ้ากัน กันแดดต้องมา เลือกกันแดดที่ปกป้องได้ทั้ง UVA และ UVB SPF 30-50 ขึ้นไป และที่สำคัญคือทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมงเมื่อต้องออกแดด เกราะป้องกันเสริม สวมหมวกปีกกว้างกางร่มและแว่นกันแดดเพื่อป้องกันผิวจากแสงแดดโดยตรง หลีกเลี่ยงช่วงเวลาวิกฤต พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลาที่แดดจัดที่สุดคือตั้งแต่เวลา 10-14 นาฬิกา ควบคุมปัจจัยภายใน จัดการกับความเครียดและปรึกษาแพทย์หากสงสัยว่าฮอร์โมนหรือยาที่ใช้อาจเป็นตัวกระตุ้นฝ้า Skin Care ต้องอ่อนโยน หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ผลัดผิวที่รุนแรงเกินไปเพราะอาจทำให้ผิวระคายเคืองและกระตุ้นการสร้างเม็ดสีมากขึ้น หมั่นสังเกตผิว หากพบจุดด่างดำหรือปื้นฝ้าที่ผิดปกติควรปรึกษาแพทย์ผิวหนังเพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสม แต่เดี๋ยวก่อน สำหรับผู้ที่มีปัญหาฝ้าที่ชัดเจนและฝังลึกการดูแลผิวแบบพื้นฐานอาจไม่เพียงพอ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ทางเลือกในการจัดการฝ้าฝังลึก หนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจคือโปรแกรม Nu Pico Bright ที่ใช้เทคโนโลยี Picosecond Laser Pico Laser Pico Laser คืออะไร เทคโนโลยีนี้ส่งพลังงานเลเซอร์ในช่วงเวลาที่สั้นมากๆในระดับพิโควินาที Picosecond ซึ่งช่วยให้เม็ดสีแตกตัวได้ดีโดยไม่ทำลายผิวมากนัก ลดความเสี่ยงในการเกิดรอยดำหลังการรักษา ข้อดีของ Nu Pico Bright ช่วยจัดการกับฝ้าผสมและจุดด่างดำ ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้น ใช้ระยะเวลาพักฟื้นน้อยเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกพักหน้าหรือหลบแดดนานๆ ข้อควรจำ การดูแลรักษาฝ้าให้ได้ผลดีที่สุดคือการปรึกษาแพทย์ผิวหนังเพื่อวินิจฉัยชนิดของฝ้าก่อนเสมอเพื่อให้ได้รับการรักษาที่เหมาะสมกับสภาพผิวของคุณ คำถามชวนคิด คุณเคยลองวิธีไหนในการดูแลผิวจากฝ้าแดดบ้าง วิธีไหนได้ผลดีที่สุดสำหรับคุณ มาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย